พี่น้องมื้อนี้ฝนตกเช้าใหม่ๆก็เลยย่างสำรวจนำอันป่านำสวนข้างเถียงนี่แหละ ข้างเถียงนาพี่น้อง ย่างไปย่างมาพ้อเห็ดปวก นี่พี่น้องเห็ดปวก นี่ดอกหนึ่ง ออกหลายเติบอยู่เด้พี่น้อง ย่างมาย่างมา นี่ แต่มันออกบ่ดกพี่น้องเนี่ย ออกห่างๆจั่งใดบุเห็ดปวกหยังบุแบบนี้ นี่ก็มี นี่ดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง คล้ายๆเห็ดปวกจิก นี่พี่น้อง ออกลามมาพี้อยู่นี่ ออกลามมาอยู่ ย่างหาอีกครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาภาพเบิ่ง บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนมันไก่กะหลาย เบิ่งสวนตอนเช้าเรามาหดน้ำพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกมาหลายมื้อแล้ว แห้งแล้ว บ่ได้หดน้ำ หมากหุ่ง ต้นหมากสีดาพี่น้อง ใหญ่หมดแล้วล่ะ ได้กินแท้แน่นอนบัดนี้ นี่ก็จักต้นอีหยังบุ บ่ฮู้จัก พี่น้อง สวนหมากสีดาโดยรวมก็โอเค ต้นใหญ่ หมากพริก หมากพริกกะดกดกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเบิ่งหน่วยมัน มาเด้อมาเอาไปตำแจ่ว หญ้าก็หกๆพี่น้อง แฮงถอนแฮงเมื่อยได้ขี้คร้านซ้ำ นะพี่น้องมื้อนี้ก็แวะมาทักทายซื่อดอก กำลังหว่านข้าว ไถนาหว่านข้าวพี่น้องเดี๋ยวผมรดน้ำก่อนเด้อบัดนี้ก็ฝาก ติดตามฝากดูแลฝากเบิ่งแยงกันไปนี่นะพี่น้องเนาะ